สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์JinAomsinครับกำลังจะกลับบ้านแล้ววันนี้มาเดินป่าเป็นป่าชุ่มน้ำนะครับสมุนไพรตัวหนึ่ง ผมเคยเจอตั้งแต่เด็กคุณพ่อเอาสมุนไพรตัวนี้รับจากลาวนะครับของประเทศไทยก็มีแถวสกลนครนครพนมบึงกาฬส่งไปจีนเยอะมากช่วง10ปีให้หลังนี่คือไม่เจอเลยก็เลยถามพ่อนะครับว่ามันหายไปไหนรู้แล้วครับว่า มันหายากแล้วเป็นสมุนไพรที่ดังมากๆในช่วง 20-30 ปีที่แล้วนะครับส่งจีนเยอะมากผมยังจำได้เลยตอนเด็กๆคือรับมาจากลาวแล้วก็เอาไปล้างอยู่ตามแม่น้ำนะครับล้างให้สะอาดแล้วไปตากแห้งส่งจีนทีละเป็นตันๆเลยนะครับคุณผู้ชมใครที่เป็นโรคมะเร็งอยู่นะครับให้ดูคลิปนี้สมุนไพรตัวนี้หายากคนจีนกินมาเป็นพันๆปีแล้วแต่เราก็กินอยู่แต่เรากินเป็นผักครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าสมุนไพรตัวนี้คือต้นอะไรมาไปดูกันครับ มากับพี่ติ๊กเหมือนเดิมครับพี่ติ๊กก็จะถ่ายเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะให้ดูผมตื่นเต้นมากตัวนี้คือผักตีนฮุ้งครับภาษาอีสานฮ้องผักตีนฮุ้งหรือว่าภาษากลางเขาเรียกว่าเฟิร์นตีนนกครับเรียกได้หลายชื่อมากเดี๋ยวผมพาดูก่อนคนที่อยากกินบำรุงร่างกายบำรุงกำลังคือต้องใช้ตัวนี้เลยนะครับเป็นยาอายุวัฒนะด้วยอันนี้คือต้นเล็กของเขานะยังไม่ใหญ่มากเดี๋ยวต้นที่ออกดอกผมมาให้ดูอยู่ข้างบน สวยมากจริงๆตอนเด็กจำได้เลยเวลาเขาเอามาทั้งรากแล้วก็ทั้งต้นเลยนะครับมันจะหลุดมาต้นนิดเดียวแต่ไม่เยอะมากส่วนใหญ่เขาจะเก็บรากมาแล้วเอามาล้างครับล้างส่งจีนกิโลละแพงมากเลยนะใน30ปีที่แล้วผมล้างตั้งแต่เด็กๆคุณผู้ชมมาล้างช่วยคุณพ่อตากส่งจีนต้นใหญ่ก็มีครับข้างบนแถมกำลังออกดอกแล้วด้วยปกติเขาจะตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับแต่ต้นนี้คือเขาแก่แล้วเวลาเขาร่วงมันก็จะกลายเป็นต้นใหม่เลยแต่2ต้นนี้ผมไม่ขุดนะเก็บไว้แบบนี้แหละเอาไว้ให้เขาขยายพันธุ์ปีต่อไปเอาไว้ให้เมล็ดเขาแก่แล้วผมค่อยมาเก็บเมล็ดเอาไปขยายพันธุ์ตอนที่เรียนแพทย์แผนไทยนะครับก็พยายามนึกถึงต้นนี้เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่สามารถเอามาทำเงินได้ขายได้ครับอยู่ฝั่งลาวก็เยอะครับตามภาคเหนือก็เยอะส่วนใหญ่ก็จะชอบตรงที่ชุ่มน้ำหน่อยบนดอยก็มีเหมือนกันแต่ชอบที่ชุ่มๆครับบางพื้นที่ก็เรียกว่ากูดจ้องกูดส้งกูดซังกูดตีนฮุ้งผักนกยูงตีนนกยูงหรือว่าเฟิร์นนกยูงครับอยู่ในตระกูลเฟิร์นนะคุณผู้ชมมีเง่าใต้ดินตรงเง่าของเขานี่แหละที่เราเอาไปทำเป็นยาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประเทศอินเดียศรีลังกาจีนตอนใต้ไต้หวันออสเตรเลียพบได้ทุกภาคของประเทศไทยครับแต่ทุกวันนี้บอกเลยหายากมากสรรพคุณของเขาใช้ร่วมกันกับพืชอื่นดื่มแก้โรคมะเร็งใช้ใบและเง่าและประเทศอินเดียก็ใช้รักษาแผลไฟไหม้แผลพุพองศรีลังกา เอาใช้เป็นยาแก้ปวดข้อครับคนที่เป็นโรคหลอดลมอักเสบก็ให้ใช้ทั้งต้นเลยนะครับทั้งต้นคือรวมทั้งเง่าทั้งต้นของเขาเลยแต่ที่ผมส่งจีนนะครับสรรพคุณหลักๆเลยที่คนจีนเอาไปกินก็คือแก้โรคมะเร็งครับโดยใช้ทั้งต้นทั้งเง่าของเขาเลยแต่ที่ส่งไปส่วนใหญ่จะเป็นเง่านะครับเง่านี้จะเหมือนโสมเลยนะเป็นรากเล็กๆกลิ่นหอมมากคุณผู้ชมแล้วรสจะเป็นรสขมนะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะเอาจริงๆเวลาไปเดินป่า เราจะเจอได้ตามภูเขาแต่ไม่ได้เยอะนะครับเราจะไปสับสนกับต้น ลิเภามากกว่าต้นลิเภาที่เขางอกใหม่ๆนี่ครับเราจะสับสนกับต้นนี้เวลาเขาเกิดขึ้นใหม่ๆนี่ครับจะเป็นอย่างเงี้ยแต่คนละต้นกันนะขนาดพี่ติ๊กตอนเด็กพี่ติ๊กก็ยังเคยล้างเนาะพี่ติ๊กคือหมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านสมุนไพรนะครับทุกอย่างนี้ส่งจีนกับหมดเลยแต่หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปทำอะไรไม่มีการเกิดการตั้งคำถามว่าเอาไปรักษาโรคอะไรบ้างสมุนไพรหลายตัวเลยครับรับมาทั้งจากลาวด้วยภาคเหนือภาคอีสานด้วยตัวนี้มีเยอะมากสมัยก่อนนี่เอามาทีละหลายๆตันเลยแต่ปัจจุบันหายากแม่ผมก็ยังเคยเอาไปปลูกไว้นะครับเอาไปใส่แกงหน่อไม้ก็อร่อยหรือว่าเอาไปย่างไปลวกอร่อยมากกินกับป่นหรือว่ากินกับแกงหน่อไม้แต่ปัจจุบันนี้หายากมากๆมาครับเราก็มาขุดแล้วให้พี่ติ๊กขุดนะครับ
ครับผม
อาจจะมีเวอร์ชั่นภาษาอีสานกับภาษากลางปนกันเด้อเราจะขุดรากให้ดูผมไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่แล้วปัจจุบันนี้มันก็ไม่มีเนาะบ้านเราไม่ได้ขายเป็น10 ปีแล้วเนาะพี่ติ๊ก
นครพนมยังอุดมสมบูรณ์ครับ
ผมยังจำได้เลยตอนเด็กๆนะคุณผู้ชมพ่อเอามาจากลาวเป็นทีละตันๆขายส่งจีน แล้วก็ก่อนส่งแล้วก็ไปล้างแล้วก็มาตากแห้งก่อน
ครับ
โอ้พี่ติ๊กเอาอยากดูรากอยากดูราก เอาดินออก
เป็นผักสกุลเฟิร์นนะครับเนาะ ผักตีนฮุ้งครับ
เอาดินออก อยากดูรากของเขา แสงต้นนี้ยังไม่แก่มากเลยเนี่ย นี่เห็นไหมรากตรงนี้แหละที่เอาไปทำยาน่ะ
ครับผม
ใช่รากมันยาว เราขุดไม่หมดเนี่ยนะมันขาดเนาะพี่ติ๊งเนาะ
นี่ต้นของเขาครับ
นี่ต้นเล็ก
รากยาวครับเป็นหัวเง่า
โอ้
เป็นไหลนะครับ เป็นผักสกุลเฟิร์นครับ เป็นไหลยาวออกมาครับ
ขุดแล้วเมื่อกี้ให้พี่ติ๊กขุดให้ผมยังคิดถึงเขาอยู่เลยคุณผู้ชมเวลาเราล้างเนาะมันก็จะเป็นรากเป็นรากออกมาแบบนี้ครับมีกลิ่นหอมแต่จะมีรสขมนิดนึงครับยาแก้โรคมะเร็งที่คนจีนกินขนาดผ่านมา30 ปีนะครับผมยังจำได้เลยมันเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเวลาพ่อพาไปล้างอย่างนี้เราจะจำได้เลยลักษณะของต้นของรากของเขาครับเป็นราคาแพงมากๆสมัยก่อนนี้ถึงขั้นต้องนำเข้าจากลาวครับมาขายแต่ปัจจุบันอยู่ที่ลาวก็หายากแล้วเวลาเราส่งไปก็ส่งไปจำนวนเยอะแต่เราไม่ได้อนุรักษ์ไว้วันนี้ต้นนี้ผมก็จะเอาไปปลูกครับพร้อมกับเมล็ดที่เก็บไปก่อนหน้านี้ฝากไว้ด้วยนะครับสมุนไพรตัวนี้ถ้าเจอที่ไหนก็อนุรักษ์ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ครับอย่าขุดทิ้งเด็ดขาดนี่คือของดียาแก้โรคมะเร็งก่อนจากกันครับฝากไว้ด้วยสมุนไพรทุกตัวจะกินจะใช้ ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับผักตีนฮุ้งหรือผักตีนกวางสวยๆของเราครับ อันนี้จะเอาไปปลูกนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ